สวัสดีค่ะ มาพบมาพบกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดกะเดินทางมาบ้านพ่อจำเนาะค่ะ แต่ปู่สารคามนะคะเพิ่นก็ได้โทรมาหานาให้ห้าผ้าด้วยนะคะ มาไปฟังนำกันค่ะท่านผู้ชมว่า ปู่สารคามเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมาแบ่งปัน ให้ในงวดวันที่ สิบหก เนาะค่ะ
เจริญพรเจริญพรเด้อ
กราบนมัสการจ้า รัดมานี่จ้า
เออเดี๋ยวโทรไปหาโทรตาเช้าบ่ติดบ่ติดจักเสีย
ปาปูโทษตาเศร้าเป็น
<laughs>
โอ
ติจ้า
้
โทรศัพท์ไว้บ้านปู่
ออกมาทำงานนอกบ้านจ้ะ
ออกมาทำงานนอกบ้านก็เลยบ่ได้ถือมานำ
โอ้ เจ้าหนูอันใจเลยผมว่า
ครับ
ดังคอยเถอะ
บอกที่คนชื่อรถเจ้าเจ้าอย่าซื้อหลายล่ะถึงว่า
<laughs>
<laughs>
คันเอาเทียกมาคืนนี้
ครับ
แม่ยกมาจากโคราชได้เอามาเอาสี่ทุ่มพุ่นเทียก
เสือกดีค่ะปู
เออเทียกผูกข้อเจ้าคนใหม่เนี่ยคนละคนเนี่ย
โอ้
งวดก้อนนี่งวดก้อนนี่ไม่ใช่จะพุ่มเนี่ย
โอ้เสือกเส้นไหมคนละคน
เออเออสิไปตายไม่ไหมว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับ
เออจังหน่อยมันผิดหวังความรักของอย่างคนหนองฟังหนองคนว่าเอาเราพอเอาเทียกมาใส่ข้อเราเอาใส่ขันน้ำมนต์เพิ่นน่ะมานำบอกเพิ่นเอาขันน้ำมนต์มานำเราเอาไม้ไก่เฮ็ดเทียนมันโอ้มันเทียกมันดิ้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 นแห้งอยู่ว่ะ
โอ้
แห้งก็เลยนั่งไปนั่งไปสวดมนต์สวดหยังสวดมาที่กายยังเรียบร้อยหมดแล้วก็มาคอยมาขอบัดขอบัดนี้มาบอกมาไม่มาให้อยู่ในน้ำมนต์มันจะเป็นศูนย์เออมันจะมันจะเป็นศูนย์แล้วก็เป็นหาก็นี่ไง
ครับ
ศูนย์ห้า
เออศูนย์หาหาศูนย์นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มานั่งนี่มาได้หนึ่งศูนย์หาได้ป่ะนี่
โอ้หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ห้าเลขนั่งที่ปู
นั่งเลขนั่ง เออเลขนิมิตตัวนิมิต เออเลขนิมิตอ่ะ
โอ้
วันนี้ที่ที่ที่บอกเออที่เน้นไหนนะเน้นเน้นคือศูนย์หา
ครับ
เน้นศูนย์หาล่าง
เออเลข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 ผูกเทียบผูกข้อเน้นคือศูนย์หา
เลข เลขเสือก
เลขเชือก
เลขเสือกผูกข้อ
เออศูนย์หาหนึ่งศูนย์หาเนี่ยละก็ศูนย์หานี่ละ
เลขเชือกศูนย์
ค่ะ
เจ้าวันนี้เลขเลขเลขฝันหาหกยังมาคือเก่า
ห้า
สามตัวหนึ่งศูนย์ห้า
ที่ที่คนบอกที่คนมาบอกว่าอันหาหกอันหาหกเน้นๆเนี่ยว่า
ห้าหกเน้นเน้น
แต่ฝันว่าแต่มือแรกแต่มือวันที่หนึ่งคนละ
อันนี้ นิมิตฝันเนาะจ้า
คนนี้เออแต่ยังมักอยู่แหละว่าแต่ว่าอันมักมักล่องๆไหมตัวโอ้ตัวตัวนี้เน้นเยอะเน้นเน้นล่างอย่างเดียวได้ปล่อยขึ้นบนเนี่ย
ตัวใดปูตัวใดเน้นล่าง
หาหกตัวเดียวเลย
ห้าหกเน้นล่าง
ห้าหกตัวเดียวเน้นล่าง
บ่ต้องกลับดูครับบ่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับบัดนี้ร่องนี้ร่องนี้สามหา
ครับ
สามหาเนี่ยมาจากประจำวันเนี่ยประจำวัน
ครับ
ค่ะ
เออประจำวันสามหา
สามห้านี่ก็ล่างบ่ค่ะ
อันนี้ครับ
ตัวร่อง
จักสิเป็นกีฬาเพราะว่าเพราะว่าแต่ว่ามันก็อยู่บนเนี่ยแหละมันอยู่กลุ่มบนนะ
อ๋อ
เอ่ออยู่กลุ่มบน
เออมันอยู่กลุ่มบนมันมันมันอยู่กลุ่มล่างนะ
ตัวร่องเป็น
เลขเลขประจำวันเลขประจำวันมันมีอยู่
เป็นเลขประจำวัน
มันมีสามศูนย์ห้าเนี่ย
สามห้า
เลขประจำวัน สามศูนย์ห้า
สามศูนย์ห้านี่ประจำวันเนี่ยจับใจกันเนาะไหม
ค่ะ
อืม ครับ
สามสามศูนย์ห้าดิ
สามศูนย์ห้านี่เป็นเลขสามโตวเลขประจำวัน
เออ บัดนี้มือนี้บัดนี้
อืม
บัดนี้มือเออมือมือขึ้นนี่แต่เลยพ้นพ้นพ้นกลับบ้านพ้นนั่นบ่ล่ะ โยมพอเออบัดนี้ก็เลยมาเสียงฝันเนี่ย
ครับ
มาเสียง เสียงแล้ววันนี้ เสียงเรา เพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้เงินเหรียญหา เงินเหรียญหาเหรียญแบบนี้ทั้งเหรียญสิบหมดละ เหรียญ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 หา
อืมเสียงรถ
คิดกันได้ คิดกันละหาคิดเหรียญหาคิดเหรียญไม่ใช่ทุกอย่างนะ พระคนเอามาให้ เลยเข้ากันเลยครับหาครับหาชุมชนหา อันนี้ฝันเนี่ยวัน
ครับ
เชียงเชียงอัน เชียงเรียกกันชุนหาของเพิ่นละ
ครับ
เลย ได้บ่ครับเลยขึ้นมาฝันว่ามีเงินเงินมันก็มุนมุนน้องมันก็เยียนมุนน้อง เนียบละหาที่ไม่เป็นเหรียญไหม
ครับ
พระเพิ่นเฮ็ดได้ถามพระเพิ่นว่าเกี่ยวไปยังไปบ้าน แต่ว่าผมยังบ่สิไป บ้านแจกคนว่าซั่น เลย มาเข้ากันได้มันเข้ากันแล้ว หาที่เหรียญนะ แต่ละแพ็กแต่ละแพ็ก
แสดงว่าหามาแห้งตัวนี่
แพ็กใส่ถุงยาง หามาแห้งหา
ครับหา
หามาแห้งทุนก็มาแห้งเนี่ย
หามาแห้งศูนย์มาแห้ง
เออร่องนี่คือสาม
ครับ
ร่องคือสาม
ร่องคือสาม
นี่สามหาเนี่ยละตัวร่อง ประจำมันเนี่ยประจำมัน
ค่ะ
ก็เป็นเน้นเด้อแบบนี้เน้นเรา
เน้นเน้น
คันแม่คันคัน เอ่อโยม เอ่อคนที่ชื่อน้ำเนี่ย เรียกว่าแท็กซี่เนาะ
ครับ
เจ้าผู้เปลี่ยนอะไร แต่ที่แต่ที่ชมพอนะกันจะซื้อนี่ก็
ครับ
กันจะซื้อก็ซื้อ ศูนย์ห้า
ครับ
หนึ่งศูนย์ห้า
ครับ
เอออันนี้เด่น เด่น บานนี้ ตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นล่างนี่ก็ห้าหก
เน้นล่าง
เด่น
เด่นล่างห้าหก
เออเน้นเน้นตัวนี้ละ
ครับ
เออล่างไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องขึ้นบนเลย
ครับ
นี่กลับกับเรียกเตี้ยแล้ววะ
อืม
เจ้าค่ะ
เออเตี้ยว่าพอดีตัวร่องคือประจำวันเนี่ยวัน
ครับ
ตัวร่องประจำวันก็คือ ตัวร่องนี่ สามหา
สามห้า
เออสามหาเท่านี้ละ
ค่ะ
เออ แต่ว่าพุ่นตีมันตีเป็นไรดอกตีเป็น สิบหาที่ก็ตีได้เยอะมันเด็กหนึ่งกับเด็กศูนย์น่ะ มันขึ้นมาลงนะ
ค่ะ
แต่แล้วมันจะตีหลายตัว แต่ว่าเน้นๆเนี่ยคือนี่ละ
อืม
เน้นเลยศูนย์หานี่ ว่าเป๊ะ
ค่ะ
แต่ว่าขับมันลงล่างก็ แต่ตั้งหัวมันได้เพราะว่ามันมันบ่แน่นอนเนี่ย แต่ว่าแต่ว่ามัน มันว่าลงล่างเนาะ
ครับ
วางเงินลงล่างเนี่ย วางเงินลงล่างคนเอาไว้กันโอ้ยบุ้ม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 เนี่ย แต่เจ็บมันก็เจ้าได้อีกกันเนี่ยเห็นบ่
ครับ
อืม
ที่แน่ๆ
ตอนพันเนี่ยวันวันที่เก้านี่ก็วันที่สิบเอ็ดนี่ว่าเสียว่าแต่ใช่พวกนี้เรียกว่าเชี่ย
โอ้ยคือเสียหลายเส้นนะเนาะปูบาดนี่
โอ้จังหวะนี้ที่ไร
หลายเส้นได้ตัวเดียวกันก็ใส่มันคักๆอยู่ละ
ใช่เดียวกันอยู่ว้าย รุ่นเอารุ่นเนาะ
ครับ
วางวางเลยเนี่ยเลยตัวเดียว
อืม
ยองบางเลยเนาะปู่
มือนี่ มือนี่ก็สีน้องเนี่ยว่าเนี่ยมืออื่นนี่
น้องแมว
เนี่ยทั้งน้องแมวทั้งเสียกผูกข้อ
งวดนี้งวดว่าทำคนถือหลายคนกรุงเทพเขาเขาเจ้าทั่วมา
ครับ
เขาเจ้าว่า สิโอนเงินมาให้จะเสียน มันถือหาแสนมา
ครับ
เพิ่นควรว่าขอบคุณนั่นให้ให้นั่นแม่ผู้เงิน
ครับ อัน ปูมีหมายเลขบัญชีบ่ล่ะปูบอกทางนี้ได้บ่ครับ ได้เตรียมไว้บ่
มาอย่างที่มันอยู่ในในบ้านแม่นั่นจะน้ำโยมไปต้องไปเอาน้ำโยมไปแล้ว
โอ้ยถามย่ามใดก็ว่าแต่อยู่น้ำโยมเฮ็ดจังไดสิได้โอนไปค่ากาแฟเนาะปูบัดนี้
เออเดี๋ยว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 เขาไปเอาน้ำเพิ่นก็ได้หรอกลูกนะ
ครับ
มันมาใครเข้าบ้านเนี่ยเข้าบ้านกินหอมนั่นหอมนี่
บ่
ตัวใครยังว่าปิ้งปลาดิ
<laughs> เอาปูก็ตลกอยู่ตัวแหละเนาะ อ่า
เออ
<laughs> มัน
ตัว
อ่า
มันถือกินหอมแนวกินพอติปู
เอาปู
โอ้ยจะกินมันก็
ปูสรุปสรุปให้แน่ปูสรุปให้แน่ใกล้สิฮอดสิบนาทีแล้วสรุปแน่
ไม่ได้ เอาสรุปเมื่อกี้นะ
เอาสรุปปูว่านี่
เอา หนึ่ง ศูนย์ ห้า
ครับ
เจ็ด ถ้ามันมันมีปลาก้มบันไหมเจ็ดศูนย์
ตัวไหนก่อนครับ
เจ็ดศูนย์ห้าตัวฝันนี่
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าวันนี้ก็
อ๋อเขา เขาควรมีเจ็ดศูนย์ห้า
ล้าง ห้า หก
ล่างหา
สามห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
หก
ตัวนี้นะ
ต่อกันก็ได้
อันนี้ก็ได้ เอาล่องก็ได้
เดี๋ยวดูเออ ปังปังเลยเก่งเก่งเลยบอกเอฟซีเลย
ปังปังเป้งเป้งๆเลยว่าสั่นค่ะท่านผู้ชม
อืม ผมขออนุญาตทวนนะครับ เลขเลขเชือก ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า
เออ เออฝันเจ็ดศูนย์ห้า
ฝันเจ็ดศูนย์ห้า
เออ
ว่านี่นิมิตฝันเอา
อันนี้ปีฝัน
เออฝัน
อันนี้มีฟันอ่ะ
ครับนิมิตฝันเจ็ดศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหกห้าหกนี่ก็นิมิตฝันบ่ปู
เออนี่มีฝัน
แล้วสามห้านี่ได้บ่นี่
ล่อง
สามหาเลขเลขประจำวันเอออันว่าว่าว่าไหนว่า
เลขประจำวันเด้อครับพี่น้องสามหาเลขประจำวันนะครับ เน้นตัวเน้นเน้นบนบ่ปูศูนย์ห้ากับหนึ่งศูนย์ห้านี่
ตัวนี้ก็คือ ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าหกตัวเดียว ล่าง
ล่าง
อืม
ห้าหกล่าง
สามหาเป็นตัวร่อง
อืม
เอาปูกะสรุปให้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันกะ ตัวเลขนี่อาจจะพี่น้องอย่าสับสนนะครับเห็นมักชอบตัวใดเก่าเนาะปูเนาะ
เออชอบตัวไหนก็เอาเลย
ตาม ตามที่ขึ้นหน้าจองวดที่ผ่านมาปูก็ให้เก้าเจ็ด
ปล่อยคลิปไปรอดปล่อยคลิปไปแล้วก็เจ้า ก็ช่วยเจ้าที่ได้ชื่อแล้วมันสิบ่ได้อั้น
ครับ
ว่ามันคักคือเน้นคือศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละมาแท่งแล้ว
ครับ
เสียผูกข้อนะมันมันมันเสียผู้ยิ่งนะ
ครับ
เสียผู้ยิ่งตายไม่ไหมครับ อันนี้ก็ตายไม่ไหมเสียผู้ยิ่งเนี่ย วันที่สิบเอ็ดที่มาอีก
ครับครับ อันในในตอนนี้ก็กราบนมัสนมัสการปูแล้วนะปูปูเนาะ
เออจะได้พ่อจะได้พ่อยังพอจะได้พ่อ
ครับครับสาธุสาธุครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะเป็น ตัวเลขแนวทางจากปู่สารคามเนาะค่ะเลขเชือกเพิ่นกะได้ทำพิธีมาแล้วนะคะ ปู่สารคามเพิ่นก็บอกว่าเลขเชือกเนาะค่ะเลขเชือก แต่ว่าคนละเส้นกับเส้นที่ได้เก้าเจ็ดนะคะ เพิ่นว่าเลข เชือกเส้นที่ ทำพิธีได้เก้าเจ็ดในงวดที่ผ่านมาวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสองนี่แหละค่ะเพิ่นจะเอามาทำอีกนะคะ กะรอเบิ้งค่ะเพื่อมันจะเข้ากันเพื่อมันจะเป็นตัวเลขที่ตรงกันนะคะท่านผู้ชมปูเพิ่นก็ให้แนวทางมากก่อนนะคะเพิ่นว่าเลขเชือกเพิ่นเฮ็ดเมื่อคืนนี้ ได้ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้านะคะสามตัว และเลขนิมิตค่ะเลขนิมิตฝันของปูนะคะ เพิ่นก็ได้เจ็ดศูนย์ห้าค่ะสามตัว และเพิ่นก็ให้เน้นล่างนะคะเน้นเน้นล่างเลยเนาะค่ะห้าหกตัวเดียวบ่ต้องกลับว่าสั่งค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น ตัวเลขนิมิตฝัน จากปู่สารคามเนาะค่ะ และปู่เพิ่นก็ให้ล่องเป็นเลขประจำวันนะคะล่องสามหาค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปู่สารคามเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดก็นำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังผิดถูกกายาบากันเด้อค่ะถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ